หุดรุนแรงยังไงครับอาการแรกก่อนน,นะครับเป็นภูมิแพ้ก่อน,นอาการแรกครับเป็นภูมิแพ้ก่อนอ่าอ่าเป็นตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำมูกจะไหลาจาม,อ,มอ่าน้ำมูกก็หยดติ่งติงเลยครับอ่าหมดทิชชู่เป็นม้วน,น้วครับตอ,อนเช้านะครับกลางคืนก่อนนอนอากาศเย็นๆก็อาการเหมือนกันครับผมหลังจากนั้นประมาณปีห้าห้าเนี่ยครับอ่า รู้สึกว่าจะเป็นหืดหอบอืมหลังจากที่เราก่อนออก่อนนอนเนี่ยนะครับเวลาเปิดแอร์เนี่ยหายใจจะเสียงดังวิ้ทด,ด้วยแล้วก็หายใจไม่ออกอะปีห้าห้านะครับก็ในช่วงนั้นก็หาหมอตลอดก็หาหมอทานยาทานยาตลอดอแล้วก็เมื่อประมาณปลายปีห้าห้า น้ำหนักลดลงอีกครับอืมก็ดีเนี่ยฮะน้ำหนักลดจาก78ครับเหลือ68โอ้เป็น10บกิโลเลยฮะ10กครับผมออกกำลังกายเหรอฮะเปล่าครับมือสั่นมือสั่นอ่าเหงื่อไหลเหงื่อไหลแล้วก็ใจสั่นด้วยเป็นไฮเปอร์ไทรอยเป็นไฮเปอร์ไทรอยชนิดที่ไทรอยทำงานหนักอ่าฮะครับผมครับไทไทรอยทำงานมากไปอ ไฮเปอร์ไทรอยครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมีคนแนะนำ <c ười> ให้ทานบีมสีเขียวเดี๋ยวก่อนฮะอาจารย์ครับอาการที่ว่าออหอผืดภูมิแพ้ไฮเปอร์ไทรอยสัมพันธ์กันหรือเปล่าครับ <c ười> ไม่สัมพันธ์กันหรอกคะ่ะคนละอาการเลยลาาไม่เกี่ยวะะข้องกันเลย<ค>ะนะครับไฮเปอร์ไทรอยเกิดได้ยังไงฮะก็มันอาจจะ มีการกระตุ้นนะฮะกระตุ้นมันมีการหลั่งของไทรอยซิมูเลตติ้งฮอร์โมนเยอะเกินไปนะ,ะมันก็จะไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยเนี่ยสร้างไทรอยฮอร์โมนให้มากขึ้นซึ่งไทรอยฮอร์โมนนี้เราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่ใช้เาผาผลาญทําให้เกิดพลังงานแล้วอยู่ดีๆทําไม<ะ>ถึงก็อันเนี้ยที่ทําให้น้ําหนักลดลงอย่างหัวภาพนะฮะคือสามารถกินได้เราจะหิวแล้วก็จะทานเยอะแต่ว่ามันโดนเาผาผลาญไปหมด เพราะฉะนั้นก็น้ําหนักก็จะลดลงเหมือนว่าเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะมันมีสาเหตุไหมครับทำไมอยู่ดีดีฮอร์โมนตัวนี้ถึงหลังมากอันนี้อันนี้เป็นหนึ่งสาเหตุเท่านั้นนะฮะแต่สาเหตุอื่นก็อาจจะมีเช่นระบบภูมิคุ้มกันมันไปที่ต่อมไทรอยแล้วก็ไปกระตุ้นให้สร้างก็ได้หรือถ้าเกิดต่อมไทรอยอักเสบมันก็จะสร้างมากขึ้นหรืออีกอันหนึ่งก็คือว่า ก้อนต่อมไทรอยมันใหญ่ขึ้นอันนี้มันก็จะสร้างมากขึ้นคุณหมอบอกสาเหตุไหมครับไทรอยนะครับเรื่องของไฮเปอร์เพราะว่าปูมแพ้กับหอบผือนี่ <c oughs> ผมว่าจิบจิบแล้วสาหรับอาจารย์พิเชษครับ <c oughs> ไทรอยนี่อาจารย์หมอที่ไปรักษาอยู่เนี่ยเขาบอกมันเกิดขึ้นเองครับผมมันเกิดขึ้นเองครับ <c oughs> เกิดขึ้นเองไม่ได้มีอุบัติเหตุไม่ได้ติดเชื้อไม่ได้โดนอะไรเข้าไปไม่มีครับผมเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับและวิธีรักษาล่ะ ก็อาจารย์หมอที่ไปรักษาโรงพยาบาลก็ให้ยาก่อนหล,ลังอาหารเช้า2เม็ดกินอย่างน้อยเนี่ยประมาณ2ปีถึงจะกลับขึ้นมาอ้วนเหมือนเดิมคือให้ทานยาต่อเนื่องกัน2ปสองปีในระหว่างนั้นเนี่ยอาการมือสั่นใจสั่นเหงื่อออกน้ำหนักตัวลดลงจะดีขึ้นไหมฮะดีขึ้นครับผมดีขึ้นอันนี้คือวิธีการ รักษาไหมครับอาจารย์หมอก็จะให้ยาต้านต้านไทรอยด์นะคะไม่ให้มันไปจับกับรีเซปเตอร์อะไรของมันเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำงานไม่ได้แล้วจะหายไหมครับมันมีเกิดขึ้นมาได้นะคะเช่นเป็นไฮเปอร์ไทรอยขึ้นมาถึงขั้นเป็นท็อกซิกกอยเตอร์เนี่ยนะคะเป็นไทรอยเป็นพิษก็ยังก็ยังหายได้อ๋อมีโอกาสหายได้มันขึ้นอยู่กับว่าเรามันเกิดจากอะไร ถ้ามันมีสิ่งมากระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดการอักเสบขึ้นมาถ้ามันหายจากการอักเสบมันก็หายได้อซึ่งเป็นสามอย่างพร้อมๆกันของคุณโหบทั้งภูมิแพ้น้ำมูกไหลมีหอบหืดหอบหืดนี่รุนแรงแค่ไหนต้องมียาพ่นยาพ่นแล้วก็เครื่องพ่นเปของตัวเองครับอต้องพกติดตัวตลอดใช่ครับแล้วก็ยังมีมาให้ใไเดไทรอยไเปิดไทรอยอีกคุณหมองแซวบอกว่าให้คนอื่นบ้างเถอะ เออนะเป็นแพ็กเกจมาเลยนะฮะอ่าเสร็จแล้วมาเริ่มรู้จักกับบิมได้ยังไงฮะอ่ตอนแรกเนี่ยผมศึกษาอยู่ประมาณปีหนึ่งครับคือก็ยังไม่ยังไม่ทานแล้วก็มีคนมาแนะนําให้ให้ทานตัวนี้อะไรเงี้ยมาคนขอร้องให้ทานมาขอร้องให้ทานเลยนะคนที่เป็นห่วงเราอะนะโอ้น้ำหนักลดไปเยอะอะไรเงี้ยบิมสีเขียวกับน้ำมังคุดอ่ให้ลองทานสีเขียวกับน้ําครับครับแล้วสองเดือน หลังจากนั้นไปตรวจไทรอยที่โรงพยาบาลตรวจเลือดนะครับก็อาจารย์หมอที่ตรวจดูก็ตกใจว่าเอ๊ะไปกินอะไรมาค่าเลือดมันเกือบเกือบหายแล้วอะไฮเปอร์ไทรอยค่าของเลือดที่เกี่ยวกับไอ้โรคไฮเปอร์ไทรอยเนี่ยมันดีขึ้นมันดีขึ้นเกือบเป็นปกติครับผมเออฮะเป็นปกติแล้วครับแค่สองสองเดือนครับก็อาจจะดีจากยาที่คุณหมอให้ทาน ปองร่วมด้วยช่วยกันนะคะค่ะซึ่งระดับที่เขาวัดก็วัดทีสามทีสครับแต่ว่ามันมันก็ค่อนข้างเร็วไหมฮะคุณหมอตกใจใช่ไหมฮะคุณหมอตกใจว่าน้ําหนักก็ขึ้นมาเกือบเกือบเท่าเดิมขึ้นมาอีกแปดโลครับจากลดไปสิบกว่าโลแล้วหอบผืดภูมิแพ้หอบผืดเนี่ไม่ได้พ่นยาเลยไม่ต้องพ่นยาเลยเหรอครับผมหลังจากที่รับประทานบีมเข้าไป สองเดือนไม่ไม่ได้พ่นเลยครับสองเดือนไม่ได้พ่เนพลเลยปกติจะพ่นเพื่อขยายหลอดลมเวลาหลอดลมมันตีบอืแล้วมีมีหายใจไม่ออกครับออออืืก็ไม่ได้พ่นไม่ได้พ,พ่นแล้วภูมิแพ้ล่ะภูมิแพ้เนี่ยตอนนี้เนี่ยหลังหลังจากกินไปถึงวันนี้นะครับครับน้ำมูกตอนเช้าเนี่ยไม่ไหลทานสีอะไรครับสีเขียวทานสีเขียวนะฮะแล้วก็ หายใจโล่งครับหายใจโล่งน้ำมูกไม่ไหลไม่ไหลตอนเช้าและก่อนก่อนนอนก็ไม่ไม่ไหล uh huh. อาจารย์พิ่ชาครับรบกวนถามว่าทําไมบิมเข้าไปทํางานทีเดียวสามสี่อาการนี่มันฉมังเลยเหรอฮะเพราะว่าทั้งสามสี่อาการเเกิดจากต้นต่อเดียวกันอครับเกิดจากต้นตอเดียวกันเดี๋ยวผมขอทบทวนไอ้เรื่องของไทรอยก่อนนะ Hi, ครับไฮเปอร์ไทรอย,รอยครับทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับไทรอยฮอร์โมนนะครับ ถ้าหากว่าเรามีมากเกินไปมันก็เร่งการเาผาผลาญอาหารที่เรากินเข้าไปเยอะมากทำให้รรเราก็แอคทีฟเกินน้ําหนักก็จะลดแต่ถ้าไฮโปก็คือเาผาผลาญน้อย,อยก็จะเฉ่ยนะครับทีนี้ร่างกายเนี่ยจะมีระบบควบคุมนะถ้าหากว่าไทารอยฮอร์โมนน้อยไปมันก็จะมีการกระตุ้นของต่อมใต้สมองให้หลังสารที่เรียกว่า t นะ s f TSH เนี่ยคือไทรอยสเต t i m u l a ติต้งฮอร์โมน ไอ้ตัวนี้มันจะกระตุ้มต่อมไทรอยของเราให้หลั่งสารไทรฮอร์โมนให้มันมากขึ้นเพื่อให้ทําหน้าที่ควบคุมร่างกายของเราให้เผาผ่านร่างกายเผาผ่านอาหารได้ดีขึ้นถ้าหากว่ามันมีมากไปอาการกระตุ้นของต่อมใต้สมองให้หลั่งสาร t h f หรือไทรอยติ s t มอร์เตติกฮอร์โมนเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบาลานซ์ในร่างกายของเราซึ่งสำคัญมากนะครับถ้าหากว่ามันไม่สมดุล หรือไม่มีอยู่ในภาวะบาลานซ์แล้วเสียศูนย์เราก็จะเสียศูนย์นะครับโอเคนี่ต้นต่อของการเสียศูนย์เนี่ยของการที่มีไทรอยฮอร์โมนมากไปเนี่ยบอกว่าเกิดขึ้นเนื่องจากมีภาวะของ T helper 2 o เม็ดเลือดขาวชนิดที่2 T helper สูงเม็ดเลือดขาวตัวช่วย2มากเกินไป oh. สูงเกินไปนะครับ uh huh. อันนี้หนึ่งแล้วนะฮะท 2>, 2ทีนี้อาการอาการแพ้ภูมิตัวเอง อาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยก็นักภูมิคุ้มกันทยาบอกว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามี T helper 2เยอะเกินไปนะจนทำให้เกิดการภูมิแพ้ครับยิ่งมีสูงมากอาการภูมิแพ้ก็เยอะม,มาก <ừ> เพราะฉะนั้นนี่ก็ตัวที่สองเลนะครับแล้วอาการที่สามคืออะไรเนาะหอบผืดหอบผืดแอชมานะครับก็เช่นกันนะก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าระบบภูมิต้านทางเราเนี่ย มี t ีเอสองเยอะไปทีนี้สิ่งที่เราใช้แคปซูลสีเขียวใช่ไหมครับเราจะดูนะครับสีเขียวเราคุณกินกี่วันครับกี่กี่ม็ดครับท่านเวละกี่เม็ดฮะเช้า2เม็ดกับกอนอยสองเม็ดคือสี่เม็ดนะฮะคือสี่เม็ดเอาเป็นว่า4ี่เม็ดเนี่ยใน15้าวันเกิดอะไรขึ้นครับนี่คือการทดสอบของเราเลยนะฮะสี่เม็ดเช้า2 ก่อนก่อนนอนสองแล้วเราอยากรู้ว่ามันไปทําอะไรเก็บเม่เลือดขาวในร่างกายนะครับจากภาวะ T S หนึ่ง T S สองเราจะเห็นว่า T S หนึ่งมันเด่นกว่า T S สองแน่นอนถูกไหมครับครับเกิดภาวะ T S หนึ่งซึ่งเด่นกว่าวพนท T S สองจะถูกกดนะฮะถูกกดพัฒนาการทั้งหลายแหล่เริ่มละถูกจัดการละลด้วย,วยการเพิ่มคุณของ T S, 1> uh huh. <S หนึ่งนั่นเองคราวนี้เราดูต่อไปมาดูที่ปลายนะฮะที่ปลายกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่ามี T regulator เกิดขึ้นครับ จะเห็นว่ามันก็เพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับแล้วก็ในเชิงภูมิคุ้มกันยาก็บอกว่าทีเรกูเลเตอร์นี่แหละจะเป็นตัวไปกดทีเอสองซึ่งมันสูงเริ่มทีเราจะสูงมากไป<ม>ถึงจะเกิดการรรปแพ้ภูมิภูมิแพ้นี่นะครับพอมันกดให้มันอยู่ในภาวะปกติอาการมันก็หายไป<ม>นะครับข้อมูลที่ผมพูดไปอย่างเงี้ยเป็นข้อมูลที่ยอมรับในเชิงวิทยาศาสตร์<ม>โดยนักภูมิคุ้มกัทยา<ม>แล้วก็อยากจะบอกว่านี่คือข้อมูลล่าสุดนะฮะ ของภูมิคุ้มกันวิทยาในศตวรรษที่21บโดยเฉพาะยิ่งกรณีที่ทีเร็กเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะฮะก็มีความสามารถในการกดทีเอสองซึ่งเป็นต้นต่อของการภูมิแพ้อากาศได้ฉมังมากมากนะฮะแคปซูลของเราสองแคปซูลต่อว,วันนะภายในไม่กี่วันนะทุกคนคนแพ้อากาศกริบๆเนี่ย <He en S 2> จะรูเห็นผลนะครับถ้าหนักขึ้นก็ตรงจะใช้สี่เม็ดเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็อธิบายง่ายๆครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่ TS สองลดลงทีนี้เราใช้น้ำมังคุดด้วยใช่ไหมกินไปหกหกซองเองครับหก <6 S 2> <ผม S 1> ซองนะครับ,รบทีนี้มาดูน้ำมังคุดน้ำมังคุดของเราเนี่ยเราเห็นว่ามีการลดลงของ TS หนึ่งเล็กน้อยนะฮะสีส้มคือคนที่กินน้ำมังคุดเลือดของคนกินกินมังคุดนะครับสีฟ้ากินน้ำเปรียบเทียบเป็นตัวเปรียบเทียบเราจะพบว่า TS หนึ่งลดลงเล็กน้อยแต่ TS สองสี่ ลดลงชัดเจนไหมครับชัดเจนนะฮะก็เกิดภาวะทีเอหนึ่งเด่นกว่าทีเอสสองใช่ไหมครับเพราะทีเสองถูกกดละนะ,ะถูกจัดการละถ้าคุณมีมากไปมันก็จะถูกดึงลงมานะครับแก้ไขเลยต่อมาครับทีเรกูเลเตอร์เห็นไหมฮะโอ้ขึ้นไปสวยงามฮะขึ้นไปมันก็จะไปกดทีเสองซึ่งเดิมทีมีเยอะนะให้ก่าลงมาอยู่สภาพนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการกินน้ามังคุด วันละ300 ml คือวันละหนึ่งซอง, 1> 1องเป็นเวลา15วันภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากและเป็นภาพที่ควรหน้าต้อนรับสำหรับคนที่มีโรคแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย <Yeah. S 2> นั้นไม่ว่าจะมี TSH หนึ่งสูงไป <S <S ท s h สองสูงไปหรือ TSH สิบเจ็ดสูงไปจะเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ T-regulator เนี่ยเป็นตัวที่ควบคุม,คคมไม่ให้มันมากเกินไปในกรณีที่คนที่มีมากเกินไปจะดึงกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับด้วยเหตุนี้ น้ำมังคุดตรงเนี้ยของบิมเนี่ยซึ่งจะไม่มีการใส่เปลือกนะซึ่งมีอันตรายนะครับเราจะไม่ใส่เปลือกก็จะเป็นน้ำมังคุดซึ่งสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่ให้มีมากเกินไปนั่นเองเพราะนั้นก็เกิดการบาลานซิ่งอิมมูนิตี้ปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลซึ่งเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ในศตวรรษนี้และศตวรรษหน้าครับเอาล่ะซึ่งวันนี้ก็แข็งแรงดีแล้วครับผมน้ำหนักกลับมาใกล้เคียงที่ต้องการหรือย,อยังฮนะพอแล้วครับพอแล้วนะ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทําการสกัดสารสปปรรพคุณสูงจากผลไม้และทัญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์อาหารจากออริจิบิมไม่ชยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับหุ้งกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติตเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ